เขาจะเป็นน้ำแตกผิวเขาก็จะชุ่มๆประมาณนี้เลย ใครที่เป็นสิวหรือว่ามีรอยแดงจากสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายเขาผลิตในประเทศเกาหลีเกาหลีเกาหลี
สวัสดีค่ะน้องวาวน้ำนะคะ CEO Rose Gold ค่ะ วันนี้นะคะปลื้มใจสุดๆเลย อยากจะอัดคลิปมาขอขอบคุณพี่เอมมี่กิติยานั่นเองเขาเป็นใครหลายๆคนรู้จักดีแน่นอน เขาคือ beauty blogger ชื่อดังของเมืองไทยที่มี Subscribe เป็นหลักล้านคน แล้ววันนี้น้องวาวเพิ่งเห็นคลิปพี่เอมมี่รีวิวครีม Seacret Forest ของเราดีใจมากๆเลยเนาะเขาคือ beauty blogger ผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ ในด้านเมคอัพด้านการดูแลผิวเนาะแล้วเขาก็มีผู้คนมากมายเดินตามเขาในการดูแลรักษาตัวเองในเรื่องของผิวหน้าและความสวย ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าทุกคนรู้ดีแล้วน้องก็รู้ดีนะคะว่า beauty blogger เนี่ยเขาจะต้องระวังตัวเองมากๆ เพราะอะไรอย่างที่น้องบอกเขาคือผู้มีอิทธิพลต่อผู้คนในด้านนี้เนาะเขาต้องระวังตัวเองในการรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนี้เขาได้เชื่อมั่นเนาะในสินค้าเราเราชอบในสินค้าเราเนาะแล้วเราดีใจมากๆในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ดูคลิปหรือบางทีดูคลิปผ่านๆเนาะเพราะว่าเขาออกมารีวิวสั้นๆใน vlog ของเขานะคะ ในชีวิตประจำวันของเขา ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยเห็นแล้วอยากเห็นนะเดี๋ยวเราจะแทรกคลิปเข้ามาให้ทุกคนดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแอมจะพาเพื่อนนะคะไป vlog one day กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอมจะมีนัดกับไอตานะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลา8โมงกว่าๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอแต่งหน้านะคะแล้วก็บำรุงผิวนิดนึงนะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยจะต้อง run ยาวทั้งวันนะคะสำหรับการเตรียมผิวนะคะ วันนี้เนี่ยแอมจะขอบำรุงนิดนึงนะ เพราะว่าแอมมีรอยสิวนะคะ แล้วก็รอยแดงต่างๆค่ะจากการเกิดสิวนะ แอมจะใช้นะคะเป็นสกินแคร์ตัวนี้เลยจ้า Rose Gold Seacret Forest Cream นะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ คือจะเป็นครีมที่ช่วยลดรอยสิวนะคะ รอยแดงต่างๆนะคะจากการเกิดสิวนะ ที่สำคัญครีมนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนื้อนิดนึงนะคะ เป็นครีมลักษณะแบบนี้เพื่อนๆ ซึ่งเวลาที่ทาไปเนี่ยเขาจะเป็นน้ำแตกโมเลกุลเล็กนะคะ เข้าไปบำรุงนะคะ ในผิวชั้นลึกนะ ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นกระจ่างใสนะคะแล้วช่วยเติมน้ำให้ผิวนั่นเองนะคะ ก็จะซึมเข้าผิวไปเลยนะเวลาที่แอมใช้นะคะ แอมจะ tap ไปนะคะ บริเวณหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ tap บริเวณลำคอด้วยนะเขาจะช่วยลดพวกรอยสิวรอยแดงต่างๆนะคะ จากสิวนะ ก็จะทาไปเลยนะจ๊ะ แต่ว่ากระบวนการของครีมตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น3 step นะคะ ก็คือช่วยขับสารนะคะ คือขับสารพิษในผิวนะ ให้ผิวเนี่ยพร้อมกับการบำรุงนะคะ ในขั้นถัดไปแล้ว step ที่2เนี่ยเขาจะช่วยฟื้นบำรุงผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดนะคะของสาหร่ายนะคะ จากทะเลน้ำลึกนะ แล้วก็มีดอกไม้ป่านานาชนิดนะคะ ก็จะช่วยบำรุงนะคะให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ ชุ่มชื่นนะ แล้วก็ ลดพวกรอยแดงรอยดำต่างๆนะคะแต่ว่าการใช้ครีมเนี่ยแอมแนะนำว่าให้ใช้ใน2สัปดาห์ขึ้นไปนะคะหรือว่าใช้แบบต่อเนื่องนะรวมถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะเขาจะช่วยปกป้องผิวนะคะไม่ให้ผิวเนี่ยกลับมาเป็นพวกสิวอีกนะคะหรือว่ามีรอยแดงรอยดำต่างๆเนี่ยเขาก็จะจางลงไปนะสกินแคร์ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งเช้านะแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะจ๊ะนี่เลยผิวเขาก็จะชุ่มๆประมาณนี้เลยนะสำหรับใครที่เป็นสิวหรือว่ามีรอยแดงจากสิวหรือว่าต้องการสกินแคร์ที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะหรือว่าเป็นสิวก็ลองไปดูกันได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผลิตในประเทศเกาหลีด้วยนะคะไม่เน้นแบบว่าเมคอัพหนักจนเกินไปนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเข้าสายมูเตรูนะคะก็เดี๋ยวจะทานะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะบริเวณใต้ตานิดนึงจะใช้นะคะเป็นเจ้าตัว NYX นะคะ HD นะคอนซีลเลอร์นะคะ รองพื้นจะเลือกใช้นะคะเป็นของ Dior นะแต่ว่า จะลงนะคะแค่บางๆเบาๆก็พอนะจ๊ะแล้วก็จะใช้เป็นครีมบรัชนะคะของ Topshop นะจ๊ะ tap ไปนะให้หน้าแบบดูมีสีสันนิดนึงนะคะจะใช้นะคะเป็นแป้งบูเต้นะคะ35 บาทนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปเจอไอตากันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
รถป้ายแดงก็ต้องมานะจ๊ะว่านางไม่ได้นะจ๊ะ มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
เอาหน้าสดมาเลยเหรอ
ใช่หน้าสดเลยค่ะ
อ่ะไป
วันนี้ถึงพรุ่งนี้
ดูจากหน้าคนขับก็น่าจะรู้แล้วนะว่า หลงกันไปประมาณ38รอบได้นะคะ
ประมาณ1วัน
เผื่อเวลามาแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ เอา
เป็นไงบ้างคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าใช้มากๆเลย ขนาดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เองยังอยากรีบกลับไปทาครีมตัวเองตอนนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าในฐานะเจ้าของแบรนด์นะคะ กล้าพูดเลยว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่ออกมาด้วย passion ของเราล้วนๆเลยเนาะ ในฐานะที่น้องเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักผิวตัวเองมากๆเช่นกัน และในขณะที่เรารู้ว่าเราต้องใช้สิ่งที่ดีที่สุด และถ้าเราทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนอื่นเช่นกัน เพราะเราใช้เอง เราคือลูกค้าคนแรกของแบรนด์ทำไมถึงชื่อ Seacret Forest นะคะ ก็คือเป็นความลับของผืนป่าและท้องทะเลนั่นเองในเรื่องของสารสกัดค่ะ กลุ่มแรกก็คือดอกไม้ป่ามากกว่า 5-6 ชนิดนะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นตัวโปรดนะคะ ดังมากๆเนาะในเรื่องของดอกไม้ป่าที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ 30,000 ปีที่แล้ว แต่ที่ฟังแล้วเนี่ยอาจจะดูเวอร์วังไปไป search Google ได้เลย ดอกไม้ป่าที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาอยู่ใน Seacret Forest Cream ของเรานั่นเองนะคะ ชื่อว่าไซลีนยูนิฟลอราซึ่งอยู่ในตระกูลพืชของเขา โอ้ยบอกเลยว่ามาเล่าตอนนี้คงยาวนะคะ ทุกคนต้องไปดูข้อมูลเองนะคะใน Google แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือสารสกัดจากท้องทะเลนั่นเอง มีทั้งสาหร่ายทะเลน้ำลึกนานาชนิดหลากหลายสี แล้วก็มีทั้งแพลงก์ตอนนะคะ สุดท้ายก็คือเนื้อครีม Aqua Base ที่เป็นพลังแห่งน้ำนั่นเองเนาะเติมน้ำให้กับผิวของเรา ที่พี่เอมมี่ได้ทาให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าพอทาที่ผิวปุ๊บก็จะแตกตัวเป็นหยดน้ำอ่ะนึกออกไหมพอแบบลงผิวเรามันรู้สึกแบบชุ่มชื้นและสดชื่นมากแต่ไม่เหนียวเหนอะหนักนะคะ สบายผิว มากต้องลองเองค่ะ <laughs> ถ้าหากว่าใครก็ตามนะคะเฮ้ยอยากลองตอนนี้ทุกคนมีหมดแล้วแต่เรายังไม่มีเลยเราจะตกเทรนด์ไหมนะคะรีบรีบคอมเมนต์ว่าสนใจด้านล่างนี้เลยนะคะ บางทีไม่รู้ว่าในขณะที่ทุกคนพิมพ์ว่าสนใจหรือคอมเมนต์อยู่นะคะ จะมีของให้ทุกคนหรือเปล่าต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะบินมาจากเกาหลี landing สู่เมืองไทยกี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดทุกรอบกี่หมื่นชิ้นนะคะก็หมดหมดหมดตลอดเลย ต้องรีบคอมเมนต์และเดี๋ยวแอดมินจะทักหาทุกท่านเองนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะบ๊ายบาย